สวัสดีครับผมสวัสดีแล้วสวัสดีอีกนะครับ นี่ครับมาดู อัปเดตนะครับช่างนะครับ ผมมาทำรั้วให้น้องทูนหัวนะครับ ผม
ป้องเนื้อนี่
นี่ครับ
มันอยากอยู่ข้างล่างนะมันอยาก
เดี๋ยวน้องทูนหัวก็จะได้รั้วใหม่แล้วนะครับ ผม ทูนหัวดีใจไหมทูนหัว ฮะ ดีใจเปล่า นี่นะครับผมคุณแม่ ฉลวยนะครับ ผมคุณแม่ฉลวยได้ สร้างรั้ว อยากสร้างรั้วให้น้องทูนหัวนะครับ ผมคุณแม่ฉลวย ขอบพระคุณมากนะครับ คุณแม่ฉลวยที่ สร้างบ้านนะครับผม นะครับ ดูจะพูดยังไงนะครับ ได้แต่ขอบคุณครับ น้องทูนหัวจะได้รั้วใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับ กำลังดำเนิน การนะครับ ผมทำนะครับ
จ้างลุมละ200พุ่น เจ้าจะว่าจ้างลุมละ50 บาทจังได ไปเขากิน ไปเขาเสียให้ มานำเจ้าลุมละ50 บาท
นี่ครับช่าง ก็กำลัง ทำเสานะครับ นี่ทำเสา
นี่เขาให้ขุดหลุมละพันเนี่ยมาขุดเอา
นี่ก็เป็น ครอบครัวของเอื้องรวงครับ
กุบรุ่นละพันเอามาเท่านี้แล้ว
เออขุดประมาณ
ได้ช่างโอ้
พันพันอยู่นั่นแล้ว พันแข้งพันขาบ่
นี่ครับช่างของเราครับ ช่าง ควานพ่อใหญ่คำแสน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับ นี่นะครับกำลังดำเนินการทำนะครับผม <coughs> กำลังสร้างฮะ
ใจห่อนๆหลาย
มาแล้วเสา
มาแล้ว อียัง
เอารถมาไหน
นี่ครับ
นี่นะครับผม
พรุ่งนี้ก็ขุดหลุมแล้ว
พรุ่งนี้ก็ขุดหลุมแล้วนะครับ
พรุ่งนี้ดำเนินงานขุดหลุมเดี๋ยวเอาคนงานมาลงขุดหลุมเลย
ครับไกลแล้วครับ
ใกล้แล้ว วันนี้แต่งไว้
โอ้โหช่างลืม ครับ นี่เป็นเสา
เสาครับ แล้วก็จะมีฉากรองรับน้ำหนัก
นี่ครับผม ทำรั้วให้น้องทูนหัวนะครับ <laughs> ต้องเสีย
เขา กำลังถ่ายอยู่
เสร็จหมดแล้วเสาเสร็จแล้ว
ครับ อยากเสียบอกจากไหน
เอาเก็บมาเนี่ยบ้าง
เก็บจังได๋เขาสิไป
เก็บเครื่องมือเหรอ
นี่ครับ
เฮือนไปซ่องแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะถ่ายอัปเดตให้นะครับผม นี่ก็กำลังเริ่มต้นนะครับผมทำเสาพรุ่งนี้ก็ขุดหลุมนะครับ น้องแหวนทอง นี่ก็เป็น สับปะรดของคุณแม่จรวยนะครับผม ท่านอีกแล้วนะ เขาอยาก ให้นะครับผม คุณหัวก็ อยากกินอยากกินเพิ่นว่า ขอบคุณครับแล้วขอบคุณแม่จรวยแล้ว ขอบคุณครับที่สร้างรั้วให้ผมครับ นะครับผม ทีนี้ก็รั้วจะแข็งแรงขึ้นนะครับ เขาก็จะโต ไปข้างหน้านะครับผม โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ จะหักแล้วนะครับผม เอาไม้มามัดไว้แล้วมัดไว้อีกนะครับนี่ เป็นยังไงแม่ควาน ดีใจไหมแม่ควาน
ดีใจค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับ นี่นะครับแม่ควาน
โอ้นั่นจะทำน้ำส้ม ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ช่วยนะครับผมที่ ทำรั้วให้น้องทุนหัวนะครับผม สร้างรั้วให้น้องแหวนทองหรือน้องทุนหัวนะครับ คุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ ทุนหัว ขอบคุณครับแล้ว ขอบคุณครับเย่ แม่ซากุระก็ ตีรั้ว ครับผม ก็ มหาบรณา
โอ้อดุลเลยคน รับขอบพระคุณ
ครับก็ กราบขอบพระคุณมากๆนะครับผมคุณแม่ฉลวยนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ อัปเดตนะครับผมต่อนะครับ
ครับขอบพระคุณที่เมตตา
ครับกราบขอบพระคุณที่เมตตาครอบครัว
ครอบครัว
พังซากุระนะครับผมกับน้องแหวนทองนะครับ หรือน้องทุนหัวนะครับผม ก็มาอัปเดตให้ แม่ๆดูนะครับผม ครับขอบพระคุณคุณแม่จรวยมากนะครับผม ก็ไม่มีอะไรจะพูดมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อัปเดตใหม่นะครับผม ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม ช่องซากุระ family นะครับผม น้องทูนหัว แต่ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป ครับก็ เอา
ขอจบ
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พบักัน
บขอบพระคุณนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
คลิปหน้า
อย่าลืม ติดตามดูด้วยนะครับผมนี่นะครับน้องแม่ทองสวัสดีครับ สวัสดีครับ ใส่กระดิ่งด้วยนะครับผม นึกว่ารถไอติม ครับผม แค่นี้นะครับผม ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ